ตอนนี้ครับต้องมารอลุ้นกันต่อว่าวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ค่ะ
ทางด้านของครม.เองจะมีการเคาะต่ออายุมาตรการลดภาษีน้ำมันดีเซลต่อหรือไม่
อืม
โดยทางด้านของนายสุพัฒนพงศ์ครับพัฒมีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้มีการเปิดเผยครับว่าณขณะนี้กระทรวงการคลังเองกำลังพิจารณาเรื่องการขยายอายุมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลที่จะสิ้นสุดมาตรการในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ออกไปอีกแต่จะลดได้เท่าไหร่และนานเพียงใดกำลังพิจารณากันอยู่ซึ่งต้องดูสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยและจะมีการเข้ามาหารือกันอีกในส่วนของคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าหลังจากการประชุมของคณะรัฐมนตรีหรือครม.ชุดใหญ่ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะมีมาตรการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างแต่ผมเชื่อว่าทางด้านของคณะรัฐมนตรีเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานน่าจะมีการปรึกษาหารือเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เราที่มีการรายงานข่าวไป
ค่ะ อืม
สองวันน้องคาเรน
ค่ะ
มีบริษัทรถทัวร์บริษัทรถให้บริการถึงสองเจ้าหลักๆที่ต้องปิดตัวลง
ต้องปิด ใช่ค่ะ
ก็ รอดูต่อไปครับว่าปัญหาราคาน้ำมันในครั้งนี้จะมีแนวทางการแก้ไขอย่างไรกันบ้างเพราะว่าประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนหนักเหลือเกิน